ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับคุณสำราญรุ่งประยูนอยู่ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไปพบเห็ดประหลาดมีดอกใหญ่มากเลยนะฮะขึ้นสูงจากพื้นดินประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรโคนดอกใหญ่เท่ากับแขนคนเลยอะนะฮะหมวกดอกเนี่ยเป็นสีขาว
ครับ
เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหกสิบเซนติเมตร
โธ
ก็เชื่อกันว่าเป็นเหตุให้โชคให้ลาภครับก็เลยเรียกเรียกลูกหลานมาเลยตามประเพณี
ครับ
จุดธูปผูกผ้าสีกราบไหว้บูชา
เป็นในมดแดงไปแล้วนะครับมีผ้าพันคอด้วย
ขอกันหน่อย ขอหวยขอโชคขอลาภนะครับใกล้วันลอตเตอรี่ออกพอดีคุณสำราญบอกนะครับว่าเกิดมาจนถึงป่านนี้นะฮะไม่เคยเห็นเห็ดลักษณะนี้มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเกิดจากการว่าจ้างรถบรรทุกเนี่ยให้ไปขนดินจากเจดีย์ร้างอายุเก่าแก่กลางทุ่งนาห่างจากบ้านของคุณสำราญเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรให้ไปขนดินหน่อยเอาดินเนี่ยเอามาต่อเติมบ้านที่บ้านนี้นะครับจากนั้นเนี่ยพอถมดินข้างบ้านตัวเองเนี่ยไอ้เจ้าเห็ดดังกล่าวนี้ก็ขึ้นมาทันที
ครับ
อาจจะเป็นดินจากที่ที่มีเจ้าของอะไรต่างๆนานาหรือไม่
ครับผม
นี่ข้อสันนิษฐาน